ชาชนชาวโคราช และก็ ชาววัด บ้านไร่นะครับด่านขุนทด แล้วก็มาจากอีกหลายๆจังหวัดทั้งประเทศนะครับได้มาร่วมในพิธี เททองนะครับ ในการที่จะหล่อ หลวงพ่อคูณนะครับองค์ใหญ่ ซึ่งจะมีขนาดหน้าตัก กว้าง สิบเก้า เมตรนะครับและก็สูง ยี่สิบเจ็ด เมตร แล้วก็จะประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านไร่ ซึ่งศิษยานุศิษย์และก็พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องการที่จะสร้างขึ้นเพื่อ รำลึกถึงหลวงพ่อนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้วัดบ้านไร่เนี่ยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครบถ้วนเพราะเดิมทีก็ ก็มีวิหารกลางน้ำนะครับแล้วก็มี พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแล้วก็มีพระอุโบสถมีพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ทางวัดเนี่ยจะสร้างขึ้น นะครับเพราะต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ได้มากราบไหว้แล้วก็บูชา แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้เรียนรู้ คำสั่งสอนต่างๆที่หลวงพ่อคูณ ได้มอบเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อที่จะใช้เป็น พื้นฐานในการดำรงชีวิตให้มีความสุข ฉะนั้นก็เลยได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับที่จะสร้าง หลวงพ่อคูณซึ่ง ผู้ออกแบบเนี่ยก็ได้นึกถึง บุคลิกหรืออิริยาบถของหลวงพ่อนะครับว่าหลวงพ่ออยู่ใน ท่าท่าทางไหนที่ผูกพันกับพี่น้องประชาชนที่สุด นะครับก็ได้นึกถึงเวลาที่หลวงพ่อท่านยังอยู่และอยู่ที่ที่วัด พี่น้องประชาชนก็จะมาให้ท่านท่านเคาะศีรษะ นะฮะ ทุกท่านคงจำได้หลวงพ่อก็จะ นั่งยองๆแล้วก็มีกระบองบางทีก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์มาม้วน แล้วก็เคาะศีรษะแล้วก็จะให้พร หรือนักกีฬาจะไปแข่งขันที่ไหนก็ต้องมาหาหลวงพ่อ นักฟุตบอลนักมวยใครก็แล้วแต่เถอะนะครับฉะนั้นก็เลยคิดว่าด้วยด้วยด้วยอิริยาบถที่อยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน ก็เลยจะจำลอง รูปของหลวงพ่อนะครับที่ผมบอกก็คือเป็นท่านั่งนั่งยองๆหน้าตักกว้างสิบเก้าสูงยี่สิบเจ็ดส่วนส่วนกระบองที่ทำเนี่ย ก็จะเหมือนกับหลวงพ่อก้มลงเคาะ หวังว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่มากราบไหว้ก็สามารถจะเอาศีรษะเนี่ย ไปแนบกับกระบองของหลวงพ่อได้รับพรจากหลวงพ่อเหมือนเมื่อครั้งตอนที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องใช้ ใช้ ปัจจัยในการสร้าง มากพอสมควรนะครับฉะนั้นในวันนี้ทางวัดก็เลยได้ ได้บอกบุญนะครับเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ก็ถือว่าเป็นเป็นการเททองแล้วก็ เริ่มรับ ทำบุญนะครับที่จะเป็นทุน ในการก่อสร้าง แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจว่า เมื่อสร้างหลวงพ่อในท่านั่งยองๆนะครับถือถือกระบองในการที่จะให้พรแล้วเนี่ย ก็ต้องการที่จะพัฒนาวัดบ้านไร่เนี่ย ให้เป็นวัดตัวอย่าง ในการที่จะ เหมือนกับว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าวัด แล้วก็เหมือนกับมาเที่ยววัดมาเที่ยวศาสนสถาน เหมือนกับท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็เป็นวัดที่เหมือนกับทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ มาที่นี่เพื่อจะมาเรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เพราะเพราะเพราะมีอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะในวิหารกลางน้ำในพิพิธภัณฑ์ และก็โดยเฉพาะคำสอนของหลวงพ่อที่ที่ได้สอนพวกเราไว้ตลอดนะครับ เช่น ท่านจะบอกว่าคำพูดเป็นนาย นะครับอย่าอย่าให้เงินมาเป็นเจ้านาย ยิ่งให้ก็ยิ่งมี นะครับ แล้วก็ ทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับ ท่านก็จะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกยาบ้า นะครับ ท่านก็ให้คำสอนต่างๆที่ทุกวันนี้พวกเราก็ ยังยึดถือ ฉะนั้นก็คิดว่าเมื่อพวกเราได้ดำเนินการทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปวัดบ้านไร่ก็จะมีความสวยงาม และก็เป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนก็จะเข้ามากราบไหว้ และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเชิงวัฒนธรรม ขณะนี้ได้ได้รับความ ให้คำปรึกษาหารือ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นะครับในการส่งอาจารย์เนี่ย เข้ามาศึกษาเพื่อที่จะ เสริมทางด้านวิชาการ นะครับ และก็เสริมทางด้านภูมิทัศน์ นะครับ เพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะต้อนรับ นะครับ ผู้ที่จะมาที่วัดบ้านไร่ขณะนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย กำลังดำเนินการศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับท่านอธิการบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสองเดือนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมาปรับปรุง แต่ว่าไม่ใช่งานปรับปรุงใหญ่นะครับ เป็นเรื่องทางด้านวิชาการ เป็นเรื่องอที่จะทำให้องค์ประกอบของวัดมีความสวยงาม มีความเรียบร้อย นะครับ มี แผนที่ท่องเที่ยวนะครับ มีข้อมูลต่างๆที่ทั้งระบบออนไลน์ด้วยอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากที่จะเรียนเชิญนะครับ บอกบุญมายังพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับ มีจิตศรัทธาก็คนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้การดำเนินการก่อสร้าง หลวงพ่อคูณนะครับ องค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ได้สำเร็จลุล่วงต่อไปนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น สิ่งที่พวกเรา รำลึกถึงหลวงพ่อคูณตลอดไปนะ
ครับว่าการท่อง เรื่องสนับสนุนการท่องเที่ยวหลวงพ่อองค์ใหญ่ควรจะบรรจุในปฏิทินการท่องเที่ยวไปด้วยไหมครับท่านครับ
ก็ก็อันเนี้ยที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกำลังดำเนินการอยู่นะครับ หมายความว่า <coughs> นอกจากปรับปรุงแล้วก็จะทำเรื่องเรื่องให้คำแนะนำในเรื่องของอ่า อ่าการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องตารางการท่องเที่ยวอะไรต่างๆครับ
ครับเอ่อเรื่องการชุมนุม